ค่ะวันนี้นะคะจูนก็มาฟ้องร้องคุณอีทเผ่าจินดานะคะในกรณีที่มีคดีเรื่องการเบี้ยวค่าตัวของจูนเกิดขึ้นนะคะเราก็มาฟ้องร้องตามสิทธิ์ที่เราทำได้ตามกฎหมายค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีผู้ปกครองที่เสียหายนะคะรายชื่อนับ10คนนะคะทุกคนก็มีหลักฐานในวันนี้ก็มาฟ้องร้องคุณอีทด้วยค่ะ
หลักฐานที่ได้เตรียมมา
มีค่ะมีค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราได้มาคุยกับทางกองปราบไว้ก่อนแล้วนะคะก็ทางกองปราบก็ได้เก็บหลักฐานของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะของผู้ปกครองที่เสียหายด้วยค่ะแล้ววันนี้อีกอย่างหนึ่งก็ที่จูนมาพร้อมผู้ปกครองเพราะว่าจูนก็เกรงว่าผู้ปกครองเนี่ย เกรงว่าผู้เสียหายเนี่ยคะจะคิดว่าจูนมี การสมรู้ร่วมคิดกับคุณอีทด้วยในเรื่องเงินที่เก็บผู้ปกครองไปซึ่งจูนขอชี้แจงว่าจูนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินตรงนั้นนะคะแต่เราก็มาช่วยผู้ปกครองค่ะจูนก็ <laughs> มาช่วยมาฟ้องร้องในเรื่องของจูนด้วยแล้วผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะช่วยเล่าหน่อยอะค่ะว่าเราไปเก็บเงินยังไงคะจากผู้ปกครองหรือว่ายังไงอะคะ
อ๋อจูนไม่ได้เป็นคนเก็บเงินจากผู้ปกครองที่เสียหายนะคะคือ คุณอีทเผ่าจินดาเนี่ยเป็นคนเก็บเงินจากผู้ปกครองตรงนั้นนะคะซึ่งผู้เสียหายเป็นนับสิบก็ออกมาบอกว่าบางส่วนที่เก็บเงินไปแล้วเนี่ยไม่ได้รับสิ่งที่คุณอีทพูดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บไปเพื่ออะไรอะคะ
อ๋อคุณอีทบอกว่าเป็นค่าเรียนการแสดงนะคะแล้วก็เป็นค่า member ค่าเรียน 35,000 ค่า member 35,000 ค่า member อีก 50,000 นะคะซึ่งค่า member 50,000 เนี่ยมีบางข้อที่ ผู้ปกครองไม่ได้ตามสัญญาใน member นั้นนะคะแล้วก็บางคนก็ไม่ได้เรียนการแสดงด้วยแล้วก็บางคนก็ฟ้องร้องคุณอีทเผ่าจินดาไปแล้วด้วยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้เงินส่วนนั้นคืนก็เสียหายกันเป็นหลักแสนแล้วก็หลักล้านค่ะรวมกันหลายคน
อืม
รวมประมาณกี่คนนะคะ
รวมแล้ว ประมาณกี่ล้านนะครับตอนนี้
ล้านกว่าบาทค่ะที่เสียหายไปนะคะแล้วก็ บางคนก็ไม่กล้าออกมาเอาเรื่องเพราะว่าโดนคุณอีทขู่ไว้ว่าจะแบบจะแบนในวงการจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนก็ฟ้องไปแล้วนะคะ
อืม
จูนก็เพิ่งทราบข่าวตอนที่มีข่าวจูนออกมาซึ่งผู้เสียหายก็ทักมาหลายคนนะคะ
คุณอีเขาได้ให้เหตุผลไหมอะคะว่าทำไมถึงผิดเงื่อนไขอะคะ
ถ้าสำหรับของจูนนะคะ พูดในเคสจูนก่อนค่าตัว 45,000 เนี่ยคุณอีทเป็นคนนัดจ่ายเราเองนะคะคุณอีทเป็นคนกำหนดวันผ่อนจ่ายกับจูนเองซึ่งพอถึงกำหนดเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายสักบาทเลยซึ่งตรงนี้ตำรวจเป็นพยานได้ค่ะแล้วก็มีแชทว่าคุณอีทเนี่ย ขอผ่อนจ่ายนะคะมีแชทคำพูดตรงนั้นค่ะ แต่ในส่วนของผู้ปกครองนะคะ เราไม่ทราบว่าในส่วนของผู้ปกครองเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่ให้ผู้ปกครองครบทั้งที่เงินก็เก็บผู้ปกครองไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ได้เห็นหลักฐานของผู้ปกครองตรงนั้นค่ะซึ่งมีหลักฐานจริงๆที่ คุณอีทเก็บเงินผู้ปกครองไปเป็น 30,000 50,000 รวมกันก็เป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าผู้ปกครองก็ไม่ได้ตามสิทธิ์ตรงนั้นหลายข้อค่ะ
คดีนี้เราเคยแจ้งความไปแล้ว
เคยแจ้งความคุณอีทไปแล้วนะคะแล้วก็คุณอีทก็ไม่ ได้ชำระจ่ายค่ะ ตำรวจก็เป็นพยานได้ว่าคุณอีทไม่ได้ชำระจ่ายตามที่คุณอีทนัดวันไว้จ่ายไว้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอันนี้
แจ้งความเพิ่มหรือว่า
อันนี้เราดำเนินคดีฟ้องร้องเลยค่ะตามสิทธิ์ของเรานะคะเพราะว่าขนาดจูนแจ้งความไปแล้วเขาก็ยังไม่จ่ายให้เราสักบาททั้งที่จูนเนี่ยไปถ่ายให้เขา5 วันเต็มเลยค่ะ แล้ว แชทที่คุณอีทเอาออกมาโชว์ตอนแรกเนี่ยเป็นแชทที่ยังไม่ได้ตกลงเรื่องค่าตัวนะคะหลังจากนั้นเรามีการตกลงเรื่องค่าตัวแล้วซึ่งคุณอีทเนี่ยก็ได้นัดวันมาเองเลยนะคะนัดวันจ่ายขอผ่อนเราด้วยเราก็ให้ผ่อนซึ่งเรารอมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะในค่าตัวตรงนี้จูนมองว่า ตอนนี้ตัวเงินน่ะมันก็ไม่ได้สำคัญเป็นประเด็นหลักแต่ที่สำคัญก็คือเขาเอาเปรียบนักแสดงมากเกินไปนะคะเขาเอาเปรียบตรงนี้มากเกินไปแล้วมันไม่เป็นธรรมกับเราอะค่ะ
ครั้งก่อนที่มาแจ้งนี่คือแจ้งที่นี่
ครั้งก่อนที่จูนไปแจ้งไว้ก็คือ สถานีวัดพญาไกรค่ะสน.วัดพญาไกรค่ะ
วันนี้ก็คือจะขอให้กองปราบดำเนินการ
วันนี้จูนมาขอให้กองปราบช่วยดูแลคดีตรงนี้นะคะเพราะว่าจูนดำเนินการฟ้องร้องจูนไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกอะค่ะเพราะว่านอกจากจูนแล้วเนี่ยยังมีผู้เสียหายอีกเยอะที่เสียหายจากเขานะคะจูน ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนก่อนหน้านี้คนก็เดือดร้อนเยอะแต่ต่อจากนี้จูนไม่รู้ว่าจะมีใครเดือดร้อนอีกก็ขอให้หยุดแค่เคสจูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราไม่กลับไปแจ้งสน.วัดพญาไกรเพราะเราไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ท้องที่หรือว่ายังไง
อ๋อมั่นใจค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามให้ตลอดนะคะแล้วก็วันแถลงข่าวที่ผ่านมาตำรวจก็จะมาเป็นพยานให้จูนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้เราก็รวมกันหลายหลายคนด้วยเราก็เลยมาที่นี่ค่ะ
ครั้งนั้นตำรวจได้แจ้งข้อหาไปไหมคะหรือว่าเป็นการไกล่เกลี่ยยอมความกันแล้ว
ตอนแรกที่จูนไปแจ้งความเนี่ยนะคะตำรวจก็โทรให้คุณอีทเนี่ยมาคุยกับจูนที่สน.ซึ่งคุณอีทไม่ยอมมาทั้งสองครั้งนะคะอันนี้ตำรวจเป็นพยานได้ค่ะตำรวจเชิญคุณอีทมาคุณอีทก็อ้างว่าไม่ว่างแต่คุณอีทเนี่ยแอบไปหาตำรวจคนเดียวค่ะตรงนี้คือตำรวจก็เป็นพยานให้เราได้ว่าคุณอีทแอบไปหาตำรวจคนเดียวแต่ไม่ยอมมาเจอเราเรายังให้โอกาสเขามาไกล่เกลี่ยนะคะตรงนั้นแต่เขาก็บอกตำรวจว่าเขาขอผ่อนแล้วกันเดือนละ 50,000 30 เมษาเนี่ยเป็นก้อนแรกคือ 15,000 แต่พอถึงกำหนด30 เมษาคุณอีทก็ไม่จ่ายค่ะไม่มีการจ่ายเลยสักบาทนะคะ
แล้วปรึกษาทางสน.ตำรวจสน.วัดพญาไกรนี่เขาบอกว่าจะดำเนินการยังไงให้บ้าง
ก็ ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่า แจ้งความไปแล้วนัดเขามาคุยแล้วแต่เขาไม่จ่ายจริงตามกำหนดนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันมี timing หมดวันนัดจ่ายเขาไม่จ่ายเราสามารถดำเนินการสำหรับจูนแล้ว <laughs> ตำรวจบอกว่า สุดแท้แล้วแต่เราจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองได้เต็ม 100% นั่นคือ ทางด้านกฎหมายเราก็ให้กฎหมายช่วยค่ะ
แล้วเราที่มาแจ้งความวันนี้นี่ตำรวจกองปราบเขาว่ายังไงบ้างครับเขารับแจ้งความไหมเพราะว่ามันเหมือนจะแจ้งความซ้ำซ้อนไหมอะครับ
รับค่ะ ตำรวจบอกว่าเขาก็รับแจ้งความนะคะเพราะว่า เขาก็เห็นหลักฐานของเราทุกอย่างนะคะแต่ว่าในเรื่องของจูนเนี่ยอาจจะแยกกันกับของผู้เสียหายพ่อแม่นะคะก็แยกกันเพราะว่าอีกอันนึงเขาก็โดนหลอกโดนอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็กองปราบก็รับแจ้งความค่ะ
ที่กองปราบรับนี่เป็นรับคดีไหน คดีเดียวกันกับที่พญาไกรไหมครับ ก็เลยกลัวว่ามันจะซ้ำซ้อนกันไหมอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ ไม่ซ้ำซ้อนเนื่องจากว่าในตอนนั้นเราเรียกเขามาไกล่เกลี่ยให้จ่ายใน rate 45,000เพราะเขาจะจ่ายแค่ rate แค่ 30,000 คือต้องแจ้งก่อนว่าค่าตัวที่ตกลงกับเขาอะเป็น rate ค่าตัว 45,000 แต่เขายืนยันที่จะจ่าย 30,000 จูนมองว่าเอ้าแล้ว rate ที่ตกลงกันคืออะไรถ้าคุณจะจ่ายแบบที่คุณอยากจะจ่ายนะคะแต่ว่าณจุดนี้ที่กองปราบ เราก็ฟ้องร้องกรณีเขาไม่จ่ายเลยค่ะ ฟ้องร้องที่เขาไม่จ่ายเลยเขาเป็นคนนัดวันเองแต่เขาไม่จ่ายมันก็ เราแจ้งความไปแล้วอะไรไปแล้ว
ตอนนี้ตั้งทนายฟ้องเอง
ฟ้องค่ะฟ้องค่ะ
ล่าสุดยังติดต่อคุณอีทได้อยู่ไหม
คุณอีทไม่ติดต่อมาเลยช่วงแรกที่เราแจ้งความคุณอีทบล็อก Facebook เรานะคะไม่รับโทรศัพท์เรามีตอบไลน์บ้างนิดหน่อยนะคะซึ่งขาดการติดต่อกับเราไปแล้วก็ตั้งแต่วันที่เราแถลงข่าวคุณอีทก็ไม่ติดต่ออะไรมาเลยไม่ติดต่อมารับผิดชอบไม่ติดต่อมาจ่ายเงินทั้งที่เขาก็รู้ตัวแล้วว่าเขาอะนัดจ่ายให้ค่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานแค่ไหนติดต่อ ประมาณกี่เดือน
เมื่อประมาณ วันที่เป็นข่าววันแรกค่ะเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วพอเป็นข่าวปุ๊บเขาก็ทักมาเหมือนพูดดีแต่ก็ไม่จ่ายค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองเขาก็ไม่ทักเลย
เขา ไม่มีการทักไปหาผู้เสียหายท่านใดเลยค่ะแล้วก็คุณอีทได้แจ้งได้บอกตำรวจไปว่าถ้าจูนอยากจะได้เงินค่าตัวตรงนี้ก็ให้ไปฟ้องเอาคุณอีทพูดอย่างนี้นะคะตำรวจเป็นพยานได้ค่ะ จูนก็เลยโอ้โห ทำไมถึงไม่ให้ในเมื่อเราไปช่วยถ่ายตั้ง5 วันแล้วแล้วก่อนละครเนี้ยจูนก็ไปช่วยงานครูอีทฟรีตั้ง4 งานแล้วโดยไม่มีค่าตัวเพราะคุณอีทบอกว่าคุณอีทไม่มีงบ ในเรื่องค่าตัวเราก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จูนเข้าใจว่า คือคุณอีทเนี่ยเขาไม่ได้มีงบทำละครเราก็อยากช่วยนะคะแล้ว ก็ทางเขาก็ไม่ได้มีฐานะว่า มีเงินเยอะมาทำละครแล้ว อย่างเช่นแบบบ้านอะไรคุณอีทก็ยังเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากช่วยเราช่วยเขามาเยอะมากแต่เราก็ผิดหวังค่ะ จูนผิดหวังในตัวครูอีท เยอะมากตอนนี้ว่า คนเป็นครูอ่ะจูนไม่อยากให้มาทำต้นแบบที่ไม่ดีแบบนี้นะคะแล้วก็ คุณอีทก็ให้ข่าวในด้านที่จูนเสียหายด้วยหลายข้อทำให้คนเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนเนรคุณบ้างอะไรบ้างทั้งที่เราไม่ได้เป็นลูกศิษย์อะไรของครูอีทเลยเราช่วยงานเขาตั้ง5 งานฟรีๆต่างหากถ่ายให้เขาฟรีตั้ง5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่มีน้ำใจตรงนี้ ไม่มีน้ำใจตรงนี้เลยจริงๆแล้วก็เราก็รู้สึกไม่ดีที่เขาไปทำคนอื่นเสียหายด้วยเรื่องเงินนะคะเช่นพ่อแม่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้พ่อแม่เด็กที่พามาเนี่ยค่ะกี่คนมูลค่าเท่าไหร่
อ๋อวันนี้พ่อแม่เด็กที่อยู่กรุงเทพนะคะที่มาได้ก็ มีหนึ่งคนนะคะแต่ว่ารวบรวมรายชื่อมาเป็น10คนนะคะที่เสียหาย10คนนี้ก็มีหลักฐานนะคะมีหลักฐานครบแล้วก็เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเขาก็มาไม่ได้อยู่เชียงใหม่อยู่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณมูลค่าความเสียหาย10คนนี้รวมเท่าไหร่คะ
โอ้ล้านกว่าบาทค่ะ ล้านกว่าบาท
อันนี้เราจะแจ้งดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็คือฟ้องร้องกรณีที่แบบว่าไม่จ่ายเงินตามสัญญาค่ะ
เราเรื่องที่ทำให้คุณครูเสียหายจากการ หมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเราเนรคุณอะไรอย่างเงี้ยแจ้งด้วยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเป็น detail รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ก็มาคุยกับ กองปราบอีกครั้งหนึ่งค่ะเรื่องตรงนั้นเพราะเรื่องหลักๆนี้ก็คือ เขาทำไม่ถูกต้องในเรื่องการที่แบบเบี้ยวเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตกลงกันนี่ได้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร
ตอนแรกที่มาแสดงคุณอีทไม่คุยเรื่องสัญญาเลยค่ะคุณอีทไม่ให้เซ็นสัญญาอะไรเลยแค่ให้เราเล่นไปก่อนแล้วเราก็เชื่อใจไงคะเราเชื่อใจ แล้วพอเราถามเรื่องสัญญาไปเนี่ยคุณอีทก็บอกว่ามันไม่มีสัญญาตั้งแต่แรกก็ต้องคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือพวกแชทแล้วก็หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยก็มีครบแต่ทางกองปราบบอกว่าไม่มีสัญญาก็ไม่เป็นไรแค่รับรู้ว่ามีแชทแล้วก็มีการตกลงกันก็พอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ